คนละครึ่งพลัสเฟส2ได้อีกวันไหน จะได้เท่าไหร่เรามาติดตามกันในคลิปนะคะ ก่อนที่ท่านจะติดตามรับชม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะคะ ยังไงถ้าผิดพลาดกันใดก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เรามาชมคนละครึ่งพลัสเฟส2กันเลยค่ะว่า จะได้วันไหนและได้เท่าไหร่และเฟสแรกจะได้อีกหรือเปล่า ติดตามชมกันในคลิปจ้า เริ่มจะชัดเจนเป็นรูปธรรมแล้วนะคะสำหรับ คนละครึ่งพลัสเฟส2ได้ 4,000 บาทเงินเข้าวันไหน และก็เฟสแรกได้เพิ่มอีกหรือเปล่า ซึ่งเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา นายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังได้ออกมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ได้รับความนิยมอย่างสูงอย่างคนละครึ่งพลัสเนี่ยนะคะทุกคน ซึ่งเฟสนี้เป็นเฟสที่ 2 หรือที่ประชาชนเรียกว่าคนละครึ่งพลัสเฟส 2 นั่นแหละค่ะทุกคน เพื่อสานต่อบรรยากาศที่ใช้จ่ายอย่างคึกคักในให้ต่อเนื่องในช่วงนี้นะคะ ซึ่งปลัดกระทรวงการคลังยืนยันถึงความต้องการของรัฐบาลในการเร่งสรุปรายละเอียดคนละครึ่งพลัสระยะที่ 2 โดยมีเป้าหมายที่จะนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาภายในเดือนธันวาคม 2568 เพื่อให้สามารถเริ่มใช้งานได้รอบใหม่เนี่ยภายในเดือนมกราคม 2569 ทันที ซึ่งเป็นช่วงที่ประชาชนต่างรอคอยนะคะทุกคน อย่างไรก็ตามรัฐบาลกำลังเร่งพิจารณาจัดสรรงบประมาณในส่วนของงบกลางเพื่อมาสนับสนุนโครงการ ซึ่งต้องรอความชัดเจนในส่วนของงบประมาณก่อนนะ จึงจะสามารถกำหนดจำนวนประชาชนที่จะได้รับสิทธิ์ในระยะที่ 2 ได้ และประเด็นที่ประชาชนให้ความสนใจมากที่สุดก็คือวงเงินสิทธิ์ที่จะได้รับโดยนายลวรณเปิดเผยว่าแนวคิดการออกแบบสิทธิ์ในระยะที่ 2 ต้องคำนึงถึงความเป็นธรรม สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในเฟสแรกและผู้ที่จะมาลงทะเบียนในเฟส 2 นี้นะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการคิดออกแบบกันอยู่ทุกอย่างยังไม่จบนะคะ แค่ยืนยันว่าได้มีการพิจารณาในประเด็นนี้ นายลวรณกล่าวถึงแนวคิดการบริหารจัดการวงเงินที่กำลังพิจารณาอย่างเข้มข้นนะคะทุกคน สำหรับผู้ได้รับสิทธิ์เฟสแรกก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้ใช้จ่าย ภายในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้เตรียมตัวให้ดีนะคะ ถ้าท่านยังไม่ใช้จ่ายก็จะถูกตัดสิทธิ์ทันทีค่ะทุกคน ในส่วนวงเงินคนละครึ่งพลัสเฟส2จะได้ 4,000 หรือเปล่า และเฟสแรกจะได้เพิ่มอีก 2,000 หรือไม่ จะมีความชัดเจนมากขึ้นหลังจากการสรุปงบประมาณและนำเสนอครม.ภายในเดือนธันวาคม 2568 นี้ ยังไงทางช่องก็จะติดตามข่าวสารมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ